นี่ แหใหม่ แหปลาค่อ บ่าวยุทธสิพามาแหปลาค่อพุ้นน่ะ แหใหม่ สิหว่านแบบบ่เอาปลายออกนำนี่แหละ สิได้หัวแหใหม่
จักศอก จักศอก
9 ศอก
เขาเอิ้นว่าไง จักนิ้ว
ฮะ
6 นิ้ว
6 นิ้ว 6 นิ้ว 9 ศอก แหปลาค่อ
6 เซน 6 เซน
เออ 6 เซน
9 ศอก คือบ่เนาะ
แหใหม่เด้
คือบ่เนาะ
แหใหม่ ปลาหลายๆ นี่พุ้นน่ะ
เอา
แหใหญ่ แหมัน แหมัน เอาแต่ปลาค่ออย่างเดียว 9 ศอกเด้พี่น้อง 6 เซน 9 ศอก พุ้นน่ะ เห็นปลาบ่ พุ้น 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 ไป ไป
เอานี่ละ
เอาเด้อ
เอา
เบิ่ง เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม
ปานโยนแหลงสาง
ไปงุ้มเนี่ย
เอาแม่
อันตอนแรกว่าสิบ่เปียก ข่อยมื่น เพียงลงน้ำก่อน อยากอายเพิ่นเอา
อุ้ย ปลาตาบอด เอาไปซ้ำ
โอ้ ใช่ล่ะทางนี้ ออกทางใด เพิ่นคือว่าแหปลาค่อ ปลาตะเพียนบ่เอา เพราะว่ามันปลาตะเพียน มันเป็นแหปลาค่อเลยบ่เอา
ได้หยังล่ะอ้าย ปาด ปลาแม่
เพราะว่าเฮาเป็นปลากินพืช บัดที่นี่ พวกหญ้ามันหลาย เห็นบ่นี่ แม่เราเฮ็ดอาหารให้หลาย ก็เลยหว่านเอาหญ้าขึ้นซะก่อน เอาหญ้าขึ้นแล้วจั่งค่อยสิหว่านเอาปลา เพราะว่าตอนนี้หญ้ามันหลาย เบิ่งติล่ะ เห็นบ่ เนี่ย หญ้าหลาย มื้อนี้สิเอาปลาได้บัดนี้ มาปลดนี่ซอยกันก่อน <laughs> ปลดหญ้าซอยกัน ปลาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวยุทธสิเอาปลาให้กินพุ้นน่ะ ปลาเลี้ยงไว้ในสานี่ล่ะ มื้อนี้ได้แหมาใหม่ แหมาใหม่ เอาบาทเดียวเลยนี่ บ่ต้องเอาหลาย จวดบาทเดียวเลย แหใหม่ๆ ซ้ำ แห 9 ศอก 6 นิ้วพุ้นน่ะ มีปลา มีในตัวใหญ่เด้
6 เซน
เออ 6 เซน 6 เซน พุ้นน่ะ เบิ่ง
โอ้ทานะ
โอ้
เอาเร็ว ไปเบิดแล้วล่ะ
ใจเย็นๆ มันไปเบิดดอก
เทื่อเดียวเด้อ พอเลย
เทื่อเดียว เทื่อเดียว
เทื่อเดียวเลย
จวดเลย
ลึกเด้อ้าย ลึกเด้
เห็นบ่
เร็ว
พุ้นน่ะ เห็นไหน เห็นปลาบ่ โอ้ ใจชื้น ใจชื้นพี่น้อง ตานี่มีปลาแท้ละ เอาเด้อ
หนึ่ง สอง สาม
จวด นี่ เป็นไง
อ้าว หว่านแหแตกอยู่เด้ จอม จอมมันแล้ว แล้ว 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 แล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว มาลุ้น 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 อู้ ตึง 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 ตึงอยู่ ตึงอยู่ นี่ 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 โอ้ ตึงแท้ ตึงแท้ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาต่ำๆ เพราะว่าเฮาห้าว ห้าวต่ำๆ ดิ เพราะว่ามันมีเผา เอาแล้ว ตึง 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 แม่ ตึง เตรียม เตรียมตัวปลด เตรียมตัว ฮึบ ตามแล้ว ตามแล้ว แหปลาคอ แหปลาคอ
ปลาคอเด้อ
โอ้ ลากบ่ไหว โอ้ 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 หอบขึ้นเลยเด้ อึ๊บ โอ้ หนัก หนักพี่น้อง หนัก นั่น เห็นบ่ นั่น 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 เห็นบ่ นั่น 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 ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน
เอาปลาคอ
เออ ปลาคอติ เดี๋ยวค่อยเอาออกเอา ฮึบ อู้น่ะ กินอาหารเสืออยู่
มันอยู่พุ้นอะ
ปุ้น ปุ้น
โต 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 โต
เห็นบ่ ฝีมือ ฝีมือ เป็นจังได ปุ้นน่ะ จวดจวด โอ้
เอาลงน้ำตา
ตัวน้อยๆ ปล่อยมัน เฮ้ย เป็นไงพี่น้อง พุ้นน่ะ
ตายคุณแม่
ปลา เอา มา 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 บัดนี้ ผู้มาปลดอ่ะ พิจารณาเบิ่งนี่ครับ เลี้ยงอยู่เลี้ยงกิน อยากมีความสุข หว่านบาทเดียว เดี๋ยวเลย เอา มึงคุณแม่ดิ
เสียเบิ่ง
ผู้เอาออก
ปลา
เซียนจังสีเลย
เข่งมาใส่ไหม
เข่งมาใส่ปลา เอาอีกวะ
บ่ พอแล้ว
พอแล้วเนาะ แหอัน 6 เส้น 6 เส้น กับ 9 ศอก นี่ พอดีเลย มาเบิ่งไกลๆ มาเบิ่งไกลๆ เบิ่งปลาไกลๆ โอ้ แหใหม่ หมานอยู่ หมานอยู่ ซื้อมาหมู่บ้านนี่ไหม
มีปลานิลตัวหนึ่ง
ปลานิลสองตัว สามตัว นี่ โอ้ มึงพี่น้องมึง คุณน่ะ อย่ามา มันสิลงสายอีกนะ มึงกินมันผ่าซ้ำ <laughs> ไม่ออกจำศีล <laughs> นี่ครับ เลี้ยงอยู่เลี้ยงกินเด้อ เอา ระวัง ระวังมือ บาทเดียวพี่น้อง บาทเดียว ยังมารออีกเสืออยู่
อ้าว รอบสอง รอบสองค่ะ
รอบสอง
หมานบ่
ไหน ไหนอยู่หม่องไหน ไปแล้ว ไปแล้ว เอาเด้อพี่น้อง ไปแล้ว
มา
บัดใดเอาแม่ เขาบ่ให้โยนแฮง เขาบ่ให้โยนแฮง พุ่นน่ะ โยนไปพุ่น มึงก็ไปกองอยู่พุ่นตั๊ว
จอบปานปลาห้วยเนาะ
หมาน หมานอีกแล้ว
หมานบ่
หาจอมก่อน ใส่จอมมันน่ะ จอมพี่ ลากมาแล้ว ลากมาแล้ว โอ้ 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 ดิ้นอยู่เด้ ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ นั่น โอ้ บ่แม่น ปลาตอง จับตัวปลาอยู่ โอ้ ปลาตะเพียนน้อย
เอ้า อันนี้
ได้อยู่พี่น้อง ไป
มานะ สองสามตัว
ว่าได้อยู่ ว่ามันเป็นปลาตะเพียน นี่ เอาเฉพาะตัวนี้ไง ตัวน้อยลง หนึ่ง สอง 2 บาท โอ้ ปลาแล้วตัวน้อยบัดนี้ ให้ไปหน่อยเบิ่งนี่ บัดนี้หมานปลาตะเพียนวะ โอ้ย ปลานิลวะ
เอาไปคืนเพิ่น มันบ่ได้ปลาค่อ
เออ เพิ่นว่าแหปลาค่อว่าซั่น ได้แต่ปลานิลกับปลาตะเพียน จะต้องเอาไปคืน หากินพี่น้องนี่ วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา เลี้ยงอยู่เลี้ยงกินเนี่ย อยู่สวนไร่นาป่าตาเสริฐ ปลด
อยู่นอกนี่อยู่ใน
ฮะ ตัวนี้ พุ่นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง
เอาอีกจักบาทบ่
ฮะ พอละมั้ง อันไหนก็กินเบิดละ น้องเห็นบ่ อีกหน่อยก่อน อีกหน่อยก่อน มาแล้ว หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว โอเค บ่เหลือ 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 จวด จวด
นั่นน่ะ จอมไปเอา ลงแล้ว
เอา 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 ติงแล้ว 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 พี่น้อง ติงแล้ว แหไหม แหไหม ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว แหไหม แหไหม อ๋อ แหเห่าได้พี่น้อง งุ้มบ่ได้ เพราะว่าน้ำมันลึก เป็นยังไง เป็นยังไง หนักปลาบ่เหรอ โอ้ นี่ ได้อยู่พี่น้อง นี่ได้อยู่ หมานอยู่ นี่ปลาครับพี่น้องมึง เอาละ ปลาขาว นี่เด้ ปลาตะเพียนตกไงเด้ นั่น นี่ คันใส่ขนาดนี้ก็ต้องพอดี นั่น มันนี่ปล่อยบ่นี่
มันเป็นตัวเก่าที่เฮาได้
ย่านอยู่
โอ้ ปลานิลหลายเนาะ
ตัวน้อยๆ มันกำลังติดอันนั้นดีๆ นี่ไหม กำลังติดแบบว่าของเหงือกมันดีๆ นี่ไหม อันนี้
ปล่อย
อันนี้หมู่นี้บ่กินพี่น้อง ปล่อย ตัวน้อยโพด เออ โอ้ ปลดปลาพี่น้อง เห็นบ่ บักหลายไหม ตัวน้อยสิ ปล่อยมันนี่ น้อยโพด ปล่อย ตัวนี้ก็หัดข้อมันคักเลย นี่ จวดบาทเดียว อันนี้หัดสิบ่รอด
ตัวนี้นะ
โอ้ มึงพี่น้อง
เอาไปกินหยังอิ่ม โผใหญ่แท้
แม่นไข่ติแม่
ไข่บ่
ปลดง่ายๆ พี่น้อง วางปุ๊บ วางปุ๊บเลย
แห
นี่ตัวน้อยโยนถิ่ม โยนลงน้ำเลย โอ้ หมาน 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 นี่ตัวน้อยสิ เฮาก็ปล่อยเขาดิ นี่ ฮึบฮึบ เอา เอา ฮึบ นี่หนอกแหตัวนี้ไหม เรียบร้อย วานทีเดียว
พอ
พอไหม
พอแล้ว
พอแล้วครับแหหมาน แหไม่ป่ายว่าท่านออกพร้อม นะ
เอาบ่แม่ปล่อยเบิดแล้วนะเอาอีกบ่
จบทีเดียวเลย เอาอีกหน่อยกันมึงปลาตัวใหญ่ๆ เลี้ยงอยู่เลี้ยงกินครับอยู่นี่สวนเลยนาปลาดาเสือเนี่ยคุณนะไม่หรอก เราเสียเลยตัวใหญ่พอแล้วพี่น้อง วัน3 บาท แต่เขาก็เลือกแล้วตัวใหญ่ นี่นะเลี้ยงอยู่เลี้ยงกิน เป็นคลังอาหารที่เขาสะสมไว้ ในสาของเขาหรือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต อยากกินสำใดกันมากเห็นว่าเนาะเบิ่งได้ปลาเห็นบ่ นี่ ปลาตะเพียน สำเนียงพ่อแล้วครับได้อยู่ได้กินแล้ว ฝากพี่น้องเด้อเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินนะแม่เนาะ
จ้ะ
จะได้ไม่อยู่ไม่กินนะครับ นะครับผมโอเคครับนี่คือแหหมาน
อยากก็มาเอาไปกินไม่อยากก็ไปกิน
ถือสุปลา